เป็นผู้จัดการฟาร์มไก่ดูแลเกี่ยวกับปศุสัตว์ให้เขาเงินเดือนก็หมื่นสองครับในช่วงโควิดงานมันค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าเนื่องจากไก่ก็ส่งออกไม่ได้เลยงานเราก็เลยเยอะขึ้นทำให้เราเหนื่อยล้าเราทำเยอะขนาดนี้ถ้าเกิดเราออกมาทำเองน่าจะมีรายได้ที่มันเพิ่มขึ้นเราก็ขอออกมา จากนั้นก็ได้ออกมาทำการเกษตรดูเลยถามแม่ว่าทำการเกษตรนี่มันดีไหมแม่ว่าไม่ดีหรอกทำมาครึ่งชีวิตแล้วเป็นหนี้สินผมก็เลยลองศึกษาดูว่าทำไมทำแล้วมันเป็นหนี้สินผมก็ได้รู้ว่าแม่เนี่ยทำพืชเชิงเดียวสองไร่สามไร่ก็ทำอย่างเช่นคะน้าก็ทำแต่คะน้ากวางตุ้งก็ทำแต่กวางตุ้งถ้ามันได้ราคาที่ดีมันก็โอเคก็อยู่ได้แต่ น้อยนักน้อยหนามันจะได้ราคาที่มันดีเนาะแต่ถ้าเกิดช่วงที่มันไม่มีราคาล่ะ ขาดทุนนี่แหละคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่ว่าเรามีหนี้สินก็เข้าไปศึกษาเกี่ยวกับการทำพืชหมุนเวียนสมมติว่าเราทำสามชนิดสองชนิดอาจจะไม่มีราคาแต่ว่าหนึ่งชนิดต้องมีราคาราคาต้องดีครับผมก็เลยลองเอองั้นผมจะมาลองทำเกษตรดูก็มาทำการเกษตรได้ประมาณสักเดือนก็มีโครงการปีทองเข้ามาด้วยเราก็อยากจะศึกษาแนวศาสตร์ของพระราชาอยู่แล้ว แนวของเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้วแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปร่วมโครงการก็เป็นพนักงานโครงการดูแลโครงการคลองส่งน้ำของบ้านหนองขวนะครับเนื่องจากบ้านหนองขวนี่คือคลองส่งน้ำมันพังการส่งน้ำให้กับชาวนาเนี่ยไม่ได้ทำให้ข้าวนี่ตายแล้งแต่ก่อน ก็เลยมีโครงการตัวนี้มาให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการสร้างคลองส่งน้ำตัวนี้หลังจากที่เราทำเสร็จปุ๊บชาวบ้านก็ได้น้ำเกษตรกรก็บอกกับผมอยู่ว่า ถ้าไม่มีน้ำเนี่ย จากตรงนี้ข้าวตายแน่นอนไม่ได้ขายแน่นอนไม่ได้กินแน่นอนแต่ตอนนี้ก็คือพอมีน้ำข้าวก็งอกก็สวยข้าวก็ได้ขาย ผมก็ภูมิใจ ได้รู้จักการทำงานประสานงานทำงานกันเป็นทีมมีความอดทนภูมิใจในสิ่งที่ทำไปจากนั้นผมก็ออกมาทำเกษตรแบบจริงจังการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์รวมถึงการบำรุงดินทุกอย่างจนมาถึงทุกวันนี้เริ่มทำเกษตรผสมผสานเดิมเป็นเชิงเดี่ยวพืชอาศัยกับพืชพืชอาศัยกับสัตว์อะไรประมาณเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงวัวพืชสวนครัวพืชผัก เราก็ไม่ต้องซื้อเรากินของเราเองได้ไข่ไข่แล้วก็เอามาทอดมาทำอะไรกินได้วันวันหนึ่งเราไม่ต้องซื้อกับข้าวเลยก็ได้สามารถที่จะเอาสิ่งที่เรามีอยู่มาทำเป็นกับข้าวได้ นี่คือคำว่าพอแหละ เริ่มทำเกษตรผสมผสาน เช่นเราปลูกถั่วปลูกบัวฟักเขียวเงี้ย ทำให้เป็นเป็นค้างไว้ด้านล่างเราก็จะปลูกพืชอาศัยแสงแดดน้อยผักชีไทยผักขึ้นช่ายเงี้ย โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะขายให้กับพ่อค้าคนกลางเขาจะเอาไปขายก่อนแล้วค่อยมาจ่ายตังค์ไม่รู้ว่าได้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเงินเท่าไหร่เราก็ขาดทุนพอมีโลตัสเข้ามารับซื้อจากเกษตรกรก็มีราคาที่มันตายตัวเราสามารถที่จะเอาปริมาณกิโลมาคูณกับราคาเราสามารถรู้ได้เลยว่าวันหนึ่งเราได้ตังค์กี่บาท มากสุดที่เคยได้วันหนึ่งก็อยู่ที่ สองสามพัน เดือนละไม่ต่ำกว่าสองหมื่น เดือนไหนเราทำได้เยอะก็สามสี่หมื่นก็ได้ เยอะก็เป็นลูกจ้างครับ <laughs> ตอนที่เป็นลูกจ้างก็คือตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงเข้างานต้องแปดโมงเราไปสายก็ไม่ได้ห้าโมงเราก็กลับบ้านพรุ่งนี้เช้าตื่นมาก็ไปอย่างนี้ไหมอยู่อย่างนี้ตลอดรู้สึกว่าชีวิตมันเหมือนเครื่องจักรอะไรสักอย่างนี้ต้องทำงานตามเวลาทำเกษตรก็ได้ <laughs> รายได้ดีกว่าครับ ก็คิดว่าตัดสินใจถูกครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เราชอบด้วยเรามีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอไขว่คว้าหาความรู้มาเพิ่มเติมอะไรที่มันขาดหายแล้วก็หาความรู้มาที่จะพัฒนามันข้อมูลที่ผมหามาได้ก็คือจากเน็ตบ้าง Google บ้างเป็นงานวิจัยของอาจารย์แต่ละท่านแล้วก็มีการเข้าอบรมเกี่ยวกับที่ เขาฝึกอบรมผมก็ศึกษาทฤษฎีก็เรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อันที่สามห่วงสองเงื่อนไขเนี่ยครับเรื่องของบันไดเก้าขั้นมีอะไรบ้างศึกษาเสร็จเราก็มาลองปฏิบัติดูถ้าเกิดเราปฏิบัติไปแล้วมันได้น้อยเราก็เพิ่มเราขยันเพิ่มเติมพอเรามีความขยันเพิ่มเติมพืชผักเราก็มีเพิ่มขึ้นจากที่เราเก็บไว้กิน เราก็เริ่มแบ่งปันให้กับคนอื่นได้ ทำการเกษตรเนี่ยก็เหมือนเป็นบริษัทของเราเองเราก็ได้เงินจากการขายผักขายอะไรเราไปพอสิ้นปีเราก็ขายวัวก็เหมือนโบนัสของเราอะสมมติว่าวัวเรามีห้าตัววัวตัวหนึ่งก็อยู่ที่ สามสี่ หมื่นเป็นแสนกว่าบาทละนี่คือโบนัสของเราที่เราจะได้ไม่ได้แย่ไปกว่าทำงานเลยถือว่าดีกว่าด้วยซ้ำ เพื่อนๆรุ่นเดียวกันของผมนี่แหละครับก็ทำงานเป็นครูบ้างวิศวะบ้างก็ชวนผมไปอยู่แต่ว่าผมก็คือผมอยู่ที่ที่ผมชอบละ ครับผมก็เลยขอทำตัวนี้ต่อไปครับ อันนี้ร้อนก็สบายใจร่างกายอาจจะร้อนแต่ว่าใจนี่มันสบายถึงจะเหนื่อยแต่เราก็ พักแป๊บเดียวก็หายเหนื่อย พบความสุขพบ ทางของเราแล้ว